สวัสดีครับ ครับ BJJ Tip by Raw BJJ ครับ วันนี้ครับเราจะแนะนำเทคนิคการป้องกันตัวโดยใช้ BJJ นะครับ กรณีสถานการณ์ ผมโดน บีบคออยู่ติดกำแพงไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ เริ่มจากโอเคครับ partner เราผลักนี้นะครับสถานการณ์นี้อย่างแรกคือ ผมจะไม่ยื่นคอตรงๆ เพราะถ้ายื่นคอตรงๆเห็นไหมฮะเขาจะดันผมมา สิ่งนั้นคือพอเขาดันมาผมจะเก็บคางออกนะครับ เก็บคางลงนิดนึงนะครับพอเขา pressure มาครับ เก็บนิดนึงถูกต้องครับ ผมจะไม่ไปกดผมแบบนี้ สร้างช่องว่างระหว่างหัวผมกับกำแพงนิดนึงครับ มือนะครับ ผมจะไม่ปล่อยอย่างนี้ผมปล่อยอย่างนี้ใช่ ผมจะโดนต่อยได้ อย่างน้อยผมกันไว้ แซงผมว่าเรายอมจำนน แต่สิ่งที่สำคัญคือผมมีการ์ดถูกไหมผมบล็อกได้อย่างนี้เขาจะทำอะไรผมเห็นเอามือกันได้ อย่างนึงคือเท้าของผมนะครับ ผมจะไม่ยืนติดอย่างนี้นะครับ ผมจะสร้างช่องว่างระหว่างเท้ากับกำแพงนะขยับเท้าออกมาหน่อยนึงนะครับ ใช้หลังพิงกำแพงไว้อย่างนี้นะครับกันไว้นะครับ ให้ลักษณะน้ำหนักทิ้งที่กำแพงอย่างนี้นะครับ ส่วนหนึ่งนะตอนนี้ผมพยายามป้องกันไว้นะครับ จากตรงนี้ ถ้าเขาใช้มือขวาอย่างนี้ ผมก็ใช้แขนขวาด้านนี้เหมือนกันครับ เบี่ยงตัวออกนะครับ step เบี่ยงตัวออกนะ นี้กันมาครับต้องกันมาอ่าเบี่ยงเบี่ยงตัวออก ครับ control นะจากตรงนี้ตีสองทีปั้งนะครับ ถ้าผมจะหนีออกผมผลัก หรือในทางกลับกัน ถ้าผมจะ striking ผมผลักออกสร้างระยะ โจมตีได้ โจมตีได้ หรือ อีกมุมหนึ่งถ้าผมเป็น grappler ครับเขาผลัก ผมเคลียร์ออก control เป็นกิโยตินครับหรือว่าลากเขาลงพื้นนะครับ เดี๋ยวจะทำแบบ full speed ดูนะครับ โอเคนะครับ ก็ วันนี้ก็ BJJ Tip by Raw BJJ จากท่า Self Defense นะครับ ข้างหน้าจะเป็นเทคนิคอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมติดตามเรานะครับ กด follow เรานะครับ ได้ที่ ไอ จี raw underscore bjj แล้วก็กด subscribe ที่ช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ